อะไรครับเนี่ยแฮตทริกแฮตทริกเลย อันยอง
อันยองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราช่องโอติ่ง
โอติ่ง
วันนี้พวกเราจะมา unboxing กันอีกแล้วนะคะ จะมา unboxing อะไรกันคะ
ครับ คราวนี้เป็นมินิอัลบั้มชุดที่สี่ของ ITZY นะฮะ Guess Who
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ เราจะทำการเสกมันมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห บังไปหมดแล้ว
ก็คือใหญ่มากครับล็อตนี้
ก็วง ITZY นะคะ คลิปของโอติ่งมักเนลิสนะคะ ก็ได้ทำคลิปน้องยูนาไปนะคะทุกคนก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ เป็นคลิปของน้องยูนานะคะ
อ๋อ
มักเน่ของวง
ก็คือที่กล่องใหญ่ไม่ใช่อะไรนะครับ โปสเตอร์เนี่ยมันใส่มาพร้อมกัน
อืม
ส่วนของอัลบั้มจริงมีอันแค่นี้เองครับ นี่เป็น photocard หรือเปล่า เป็นใครกันครับนี่ แต่ก็ดูเห็นเห็นแล้วนะเป็นใคร
ลีอา
อ่าจำได้นี่ นี่เป็นลีอานะฮะ
มีรูปเดียวใช่ไหม
อันเดียว แต่ข้างในไม่แน่ใจมีไหม ก็ Guess Who นะฮะ โชว์นะฮะ ภาพหน้าปก
ก็อันนี้นะคะเป็น random เนอะใช่ไหม
ก็สำหรับ Guess Who ก็เป็น Random สีนะครับ รู้แค่ว่ามีสามสี แต่ว่ามันไม่โชว์ให้ดูว่ามีสีอะไรบ้าง ก็นี่เป็น
สีแรก
แบบแรก ใช่ แบบแรกที่เราได้ อาจจะมีได้ซ้ำก็ได้ เพราะว่าเราสั่งมาอีกสามนะ อันนี้อันแรก
ดูเหมือนแบบ magazine เลยเนาะ
อืมอืมอืมมาเฟีย
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นแผ่นเนาะหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวต้องแกะนะ ก็มีทั้งหมดหกเพลงนะฮะ ข้างหลังจะมีชื่อเพลงนะฮะ นี่เพลงชื่อเพลง เพลง Mafia in the Morning Sorry Not Sorry
Not sorry
Kidding Me แล้วก็ Wild Wild West แล้วก็เพลง Shoot นะ เพลงนี้เพราะดี แล้วก็เพลง Tennis
อืม อันนี้ก็มีแบบเยจีนะคะ อือหือ fierce มาก หัวหน้าวงของเรา เพลิงนวลเนาะ
อ่า ก็แกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ให้ feel แบบนิตยสารมากๆ
อืมใช่ใช่ ผิวสัมผัสก็เหมือนเลย เปิดมาหน้าแรกแดงเถือกเลยฮะ
อืม
แล้วก็มี track list มันจะให้ธีมแบบเรียกว่าอะไรอะ
อืม
อเมริกันหน่อยๆนะ
อืม
มาเฟียอิตาลีนะ
วินเจนโซกาซาโน
อืม เปิดมาคนแรกเป็นเยจีนะ
สวยจริงๆ ชอบมากเลย เขาแบบ
และนี่ก็เป็นลีอา
ลีอา เออ รอบนี้จำได้นะคะ จำชื่อได้แหละ <laughs> พูดไม่เต็มปาก
ลี
อืม
เลีย
ลีอานะคะ
เยจี ริยูจิน แล้วก็ลีอา
เลีย
คนต่อมาก็เป็นริยูจินนะฮะ
เออเขาจะเรียงตามอายุเลยเนาะ
รี ริวจิน
รีจิน
แต่ละคนก็
อืม
ดื้อฮะ ต่อไปเป็นมักนี่ไลน์ฮะสองคน
แชรยองกับ แชรยองกับยูนา
อ่า
เออ
โอ้ยนึกนานยังไง
รยอง
แชริยอง
ก็คือเป็นน้องของแชยอนวงไอจูวันนะคะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้
ไอไอจีวอน
ไอจูวัน
อืมอันนี้
ไอจูวอน
อ่าออกเสียงแบบเกาหลีนะไอจีวอน
อืมสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ก็เป็นน้องของ
แชยอน
แชยอน แชยอง <laughs> ชื่ออะไรนะ
แชยอน
เออ แชยอน วงไอจูวอนนะคะ
แล้วคนสุดท้ายนะฮะ มักเน่ของเรายูนานะครับอุ้ยโอ้โหอะไรหล่นมาเต็มเลยครับเนี่ย
ยูนา อืม ไส้ทะลัก โอ้โห มาเป็นกองเป็นกำ อ๋อ มีรยูจินใช่ไหมคะ คนนี้กับ เยจีนะคะ เออ
เราจะวางไว้ก่อนนะฮะ
นี่
ของอันแรกที่เราได้เป็นสองคนนี้นะฮะแล้วก็
แล้วก็นี้เป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์แบบว่ามีเขียนแบบเป็นชื่อของแต่ละคนเลย เยจี ลีอา ริวจิน แชรยอง ยูนานะคะ แล้วก็ guess who แบบสติกเกอร์ประมาณนี้เลย
แล้วก็จะมีรูปรวมนะฮะนี่ของเซตแรกนะครับ
อ่า ยังไม่จบนะเมื่อกี้ นี่ โอ้
เจจี
เยจีนะคะทุกคน
อ่า
Beware of ITZY นะคะ ระวังนะคะ ระวังจะโดนตกนะคะทุกคน
อืม
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีสุ่มอีกหลายแบบน่าจะมีอีกหลายแบบนะ
คิดว่าน่าจะมีเยอะเลย
อืม อันนี้เราได้เยจีนะครับ
แล้วก็นี้ให้ feel แบบหนังสือพิมพ์เลยเนาะ เป็นเพลงแต่ละเพลง
แล้วก็เนื้อเพลงใช่ไหมใช่ใช่
อ่าแล้วก็เนื้อเพลง นี่เลย หนังสือพิมพ์นะคะ <laughs> ไปต่อค่ะ
หนังสือก็มีอีกเซตหนึ่งนะฮะ เริ่มจากเยจีโหลุคนี้คือ ได้นะฮะ อ้าวแล้วลีอาไปไหนอ๋อข้ามมาถ่ายคู่กับริยูจินกันนะฮะ
โอ้โห เขามีแบบอันนี้เป็นเลขหน้าแน่เลยใช่ไหมดูติสมากอะ
ใช่ใช่ใช่ อืมอันนี้เป็น ลีอาลุค หน้าม้านะฮะนี่ลีอาลุคหน้าม้านะครับ แล้วก็นี่เป็นเซตสามคนนะฮะ ลีอายูนาแชริยอง
นี่แชรยอง
ลุคนี้น้อง หูกลางมาก
เฮ้ย body shaming ล้อเล่น
แล้วก็ยู นา รูปนี้
เออเดี๋ยวโดนนะ
ยูนา ไม่ได้
ไม่ได้ โทษทีนะ
อืม
เยจีเลีย
นี่เหมือนเป็นข้อความที่เขียนให้แฟนๆคลับนะฮะ แต่ว่าเราอ่านไม่ออกฮะ
โอ้
มันต้องไปแปล
ภาพแบบดีมากเลยอะ
อืม
ดูแบบเดืออุ้ยอันนี้ อ๋อ <laughs> นึกว่ามันกลับหัว
ตั้งใจทำให้ ตั้งใจทำให้กลับหัวนะนี่
อืม
ก็เป็นข้อความมากมายฮะ แต่เราอ่านไม่ออก น่าจะมีคนแปลไว้ให้
เดี๋ยวมันเป็นเพลงไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นพวกชื่อโปรดิวเซอร์ทีมงานต่างๆนะครับ
คอนเทนต์
แล้วก็หน้าสุดท้ายเป็นแผ่นนะฮะ
อ่ามีแผ่น อุ้ยแผ่นสวยมาก แผ่นแบบ
โชว์ให้กล้องหน่อยครับ
ตาดา มันจะแบบเออโฮโลแกรมหน่อย
มันวิงวิงอ่ะ สวยนะครับเนี่ย
ๆ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นแผ่นด้วยอีกหรือเปล่า อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะ โอ้โห มีรูปเล็กๆข้างในด้วย
เป็นไรนี่เป็นไร เป็น อ๋อ
อุ๊ยแป๊บนึงนะ มันเหมือนเป็นแผ่นป้ายแบบเล่นเกมเลย แบบว่า คนนี้ใครอะไรเงี้ย แล้วแบบข้างหลังก็จะมีชื่ออะไรเงี้ย <laughs> แบบ guess who อะไรเงี้ยเออ
อ๋อเออ
ลองดูวะ
สำหรับ เออ มือใหม่นะฮะ
เพราะว่ามีรูปทุกคนเลย โอเค เราจะปิดตา เพราะว่าเราก็ยังแบบจำชื่อทุกคนไม่ค่อยได้นะคะ
คนนี้ใครครับ
ลีอา เอ้ยลายูจิน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะโอ้ยเห็นหน้าอย่างเงี้ยมันไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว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 
เมื่อกี้ในในเล่มก็ทำหน้าขี้เล่นอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวนะฮะ เชื่อว่าหลายคนคงรู้ว่าเป็นใครนะฮะ เห็นแป๊บเดียวครับ แต่คุณอิงไม่รู้นะฮะ
เออ
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง
ยูนาปะ
ยูนาครับ
เออ
นี่ครับ ยูนา แหม ภาพเป็นยังไง คนต่อไปฮะ นี่คนต่อไป
ลายูจิน
ถูกต้องครับเออ
เอ
รยูจินฮะ แล้วคนนี้
คนนี้เลียเลีย
อ่า ลีอา หน้ามานะฮะ
เออ แชรยองค่ะคนนี้จำได้แม่น
ง่ายเอาเดี๋ยวคนเดียวแล้วฮะ
แล้วก็เยจีค่ะ เออเอาไปเล่นกับเพื่อนก็สนุกดีนะคะ แบบคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เป็น
แบบ guess who จริงๆนะเนี่ยมันแบบน่าจะมีคอนเซปต์อะเนาะ
เป็นมิจจี้มือใหม่ฮะ ต้อง ต้องฝึกหัดอีกเยอะครับ น้องอิง เรามาต่อกันที่อันต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
มาค่ะ มาที่กองใหญ่กันดีกว่าแอมมามาเฟียมาเฟียเรนเต็นเต็นเต็น
누구일까 마피아.
โห น่าเสียดายกันนะ เหมือนกันนะเนี่ย
ทำไม
เหมือนจะ
เหมือนกันหมดเลยเหรอ
เหมือนจะมีอันนึงที่ไม่เหมือนแล้วที่เหลือจะน่าจะเหมือนอันนั้นหมดเลย
โหงั้นแปลว่าเราพลาดไปอันหนึ่งอะดิ
แบบ ใช่ เราพลาดไปอันหนึ่ง
โห
มีใครอยากเทรดไหม <laughs> คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน
นี่ ใครอยากเทคอมเมนต์มาได้นะครับ โอ้อันนี้สวยอ่ะวิงวิงวิงด้วย ทำไมไม่เหมือนอันนี้เลย
เออ เออ นั่นดิ เพราะว่าสั่งมาไม่พร้อมกันหรือเปล่า
อืมนี่เป็นโฮโลแกรมใช่วิงวิง
อืมเออใช่โฮโลแกรม
วิงวิงวิงนะฮะเป็น ยูนาแชรยองแล้วก็ ริยูจินนะ สามอัน นี่ฮะ
อันนี้หน้าปกชมพูสุดๆ
หน้าปกชมพูนะฮะ แบบหนึ่ง
แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูเหมือนกัน
เอ้ยนี่ไม่ใช่หน้าปก <laughs> หน้าปกอยู่นี่
<laughs> เออ ก็ชมพูเหมือนกัน เออ
เออ
ก็อันนี้ก็เป็นสีชมพูอันเมื่อกี้
ก็คือด้านอันนี้เมื่อกี้เป็นด้านหลังนะฮะเป็น list เพลงนะฮะหกเพลงที่เราได้กล่าวไปนะ อืมสำหรับผม ชอบเพลง Shoot นะฮะ Shoot มัน จังหวะมันโดนดิ เห็นใน TikTok คนไอ้นี่เนี่ยใช้เยอะ แต่อิงชอบเพลงไหน
I'm a mafia <laughs> ถ้าบอกว่าฟังเพลงเดียวนี่
ไม่เป็นไรครับพวกมือใหม่ก็อย่างนี้แหละ
ไม่แต่ว่าเพลงอื่นอ่ะ ก็ผ่านหูมาบ้าง แต่ว่าแบบ เออ มันก็แบบก็ชอบมาเฟียไง มาเฟียที่ชื่อวินเซนโซ
วินเชนโซกาซา ก็คือเล่มเมื่อกี้จะออกแบบ มืดๆแดงๆเป็นสีแดง ส่วนนี้เป็นสีชมพูนะครับ
อืม ข้างในก็ต่างกันด้วยเนาะ
เออรูปน่าจะเหมือนกันแต่ว่า
สีโทน
เออโทนสี
สีโทน โทนสี
นั่นแหละโทนสี ไม่เหมือนกันนะ เหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนลองมาเทียบได้นะ
คนละเซตเนาะ เหมือนน่าจะเรียงรูปไม่เหมือนกัน
บางรูปก็ไม่เหมือนนะคิดว่า
อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โห เสียดายอะ
นี่นี่นี่
ที่เราพลาดอีกแบบหนึ่งอะทุกคน
อันนี้ไม่มีอันนี้อันนี้ไม่มีในอันนั้นอันนี้เป็นรูปกิน
โลลิปอป
อมลูกอมนะ ยิ้ม รูปหัวใจนะฮะเรียชีเยชีเลียเลยูชิง อ๋อสามคนนี้ฮะ damage damage จริงๆ แล้วก็รูปรวมจะคนรูปกันนะฮะนี่รูปรวมแบบนี้ โอ้แชรยอง โอ้หัวใจ I'm the mafia
เรนเต็นเต็น
ลองได้ตอนที่
Catch me if you can อืม
อืมน้องยูนานี่ก็ มักเน่ น่ารัก นี่มักนี่ลาย น่ารัก โอ้
ตายไปเลย
อืมก็รูปรวมนะฮะ
นี่อืม
อ่า เหมือนเดิมฮะตอนท้าย เป็นคำพูด
Oops
ของแต่ละคน
Oops Oops
แผ่นก็ แผ่นแผ่นแผ่นเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เหมือนปะเอ้ยเหมือน
เออแผ่นแผ่นเหมือนกันนะแผ่นเหมือนกัน
<laughs> เหมือนสีมันหลอกตา
ก็น่าเสียดายนะฮะ เยจีซ้ำนะฮะ
อืม
ส่วนนี้ รีอาไม่ซ้ำนะครับ
สติกเกอร์ก็จะแบบเป็นสีชมพู อันเมื่อกี้เป็นสีเหลือง
ส่วนนี้เหมือนกันนะเหมือนกันสีชมพูเหมือนกัน
อืม แล้วก็อันนี้
หิมพานต์
อย่าบอกนะ
<laughs> ซ้ำค่ะ นี่แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นคนละรูปเนาะ เชื่อป่าวว่าแอบดูก่อนก็อาจจะจำไม่ได้
คนแรกเอาง่ายสุดเลย
แชรยอง
นี่ใช่ไหมยอง
ยูนา
<laughs> ยูนานะนี่คือยูนาของอิงนะครับทุกคน
อะไรจินจินใช่ ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
รียูจินไม่ใช่
ลีอาลีอา
ลีอาครับลีอานี่ลีอาข้างหลัง
มัน งงกับทุกคนขอโทษ อันนี้รยูจิน
นี่มายูชินนะ
แล้ว
เหลือแค่สองคนแล้ว
อันนี้ เออ เยจีกับยูนาเออ
โอเค
นี่แล้วก็มีรูปสุ่มเล็กๆ <laughs> พี่เยจีนี่ผมมาบ่อยแล้วเนี่ย
ก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ได้
อุ้ย Who is the mafia อุ้ยเท่อะ เหมือนแบบให้ให้เดาว่าแบบ
<laughs> ไม่ได้สังเกต
เออ ไม่ได้สังเกต Who is the mafia
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้สวยนะเอออันนี้อันนี้ถ่ายข้างหลังอาจจะยากกว่านะจริงๆอันนี้อันนี้หน้าปกเหมือนอันแรกใช่ไหมแต่ว่า
เออจริง อันนี้เป็นชมพู
อันนี้มันสีชมพูเออ ก็สุ่มจริงฮะ เป็นแผนการตลาดที่ ของ JYP ฮะ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเหรอ
ฮัลโหล ไม่ซ้ำค่ะ
โอ้ย
มาเดากัน Who is the mafia
อืม เดายากนะเนี่ยถ้าไม่ซ้ำก็ต้องตัดเยจีริยาไปแล้ว
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เออ
จะทำได้ไหม
คือรู้แล้วรู้แล้วว่าใคร
ไอรู้แล้วว่าใคร
คิดว่าน่าจะเป็น ยูนานะ
ไม่ใช่
อ๋องั้นก็ต้องเป็นแชแชระยองแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> หรือยูจิน
ผิดนะ เดาผิดอ่ะ
โอ้
เพราะว่าอยู่ในหาดหน้าหน้าปกมาเห็นเลย
อืมระหว่างอิงแกะครับ photocard สองอัน
ซ้ำไหม
ไม่ซ้ำครับ
เออ
นี่ฮะ
ไม่ซ้ำเอ้ยสุดยอด ฉันว่าอันนี้น่าจะรู้แน่
โอ้แชร์ระยองโอ้โหยูนาไม่มาฮะ
ๆยูนาไม่มา
ผมรู้เลยมันแชร์ระยอง
อุ้ยเสียดายอ่ะอุ้ยคือได้ครบสี่คนเลยอ่ะอุ้ยคือแบบมันเท่มากอ่ะแบบ Who is the Mafia ข้างหลังแล้วแบบแล้วคือลายมือข้างหลังคือไม่เหมือนกันด้วยนะ
ก็คิดว่าใครลายมือสวยสุด
เออดูดีมาก
ดูสิ
ฉันสวยสุด
<laughs>
<laughs> เราเล่น
ลายมือนะ
ชอบชอบอันนี้
ก็ยังชอบเยจีอ่ะ
<laughs> ไม่แบบมันดูแบบไอ้นี่ดีอันนี้ก็น่ารัก
ลายลายมือดีอาดูเป็นผู้ใหญ่ดี
อืมก็ลายมือดีทุกคนแหละ
อืม
อืมแต่ชอบ คือดีอ่ะโอ้ my god
ส่วน นี้จะซ้ำหรือเปล่านะฮะ เอจี ซ้ำหรือมันมีแค่เยจีครับเนี่ยไม่น่านะฮะ
เอออะไร
มันไม่น่ามีแค่เยจีอ่ะ
มันจะเกลือไปปะ
ใช่ โอ้โหคือ อะไรครับเนี่ยแฮตทริก แฮตทริกเลยอะไรครับเนี่ยแฮตทริก
เห็นคนแบบลงรูปใน Shopee อยู่
นี่เลย
นี่สั่งไปตั้งสิบเอ็ดบั้มแต่การ์ดแถมได้มาไม่ครบทุก member แถมบั้มยังขามาไม่เท่าเท่ากันอีกเฮ้อสั่งไปตั้งสิบเอ็ดก็คือต้องเสี่ยงดวงอ่ะ
เออมันอยู่ที่โชคอะหรือว่าถ้าสั่งติดติดกันจะได้ซ้ำๆปะเนี่ย แบบคน แพ็คของอะไรเงี้ยเป็นไปได้อยู่นะถ้าเป็นเยจีอีกมันคงใช่แล้วแหละมันคงเล่มติดติดกันแล้วแหละ ก็เราจะไปดูเลยนะฮะ อันนี้ <laughs> ให้อิงลุ้นเลยอันนี้ นี่เหมือนกันอยู่แล้ว
เห็นสีม่วงๆก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย
อย่าบอกว่าใช่นะ
<laughs> ใช่ค่ะทุกคน เยจีทุกอันเลยสี่รูป
แต่ photocard ไม่ซ้ำนะครับทุกคน
หรือว่าหรือว่ามันเป็นรูปนี้ทุกรูปมันเริ่มเริ่มแอบสงสัยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่หรอกจริงๆไม่ใช่แน่
เออมันต้องมีมันต้องมีแบบขาขาดิใช่ป่ะ
ๆเออ ลองเรียนดิ ไม่คิดจะคละกันเลยเหรอครับ
เขาบอกว่ามันเป็นดวงของคุณนะครับ คือถ้าใครแบบ ซื้อมาเหมือนกันแล้วไม่ได้เออเยจีนะคะ คอมเมนต์บอกได้นะคะทิ้งเอออะไรไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะติดต่อกลับไปนะคะเผื่อแบบมาแลกกันอะไรอย่างนี้ ปวดตับเลย
เนี่ย เยจี เยจี
ถ้าเกิดว่ามีใครนะคะอยากจะแบบอุ๊ยเล่มนี้ปกแบบนี้ยังไม่มีนะคะก็แบบว่าเออบอกกันมาได้ยังไงอะไรยังไง
อืม นี่ครับเราได้เราได้นี้มาแฮตทริกเลย
เผื่อจะแบบมาลงมาแลกกันเนาะ
ก็ประทับใจสุดก็คงเป็นแผ่นนี้แหละ
เขาจะเขาจะยินดีแลก
อืม
เออแต่อันนี้คือแบบว่าชอบมากจริงๆอ่ะ ไปหาอีกคนมาให้ได้นะ
อืมเป็นหน้าหลังอ่ะชอบชอบหน้าหลัง
<laughs> เราเล่น
เหลือยูนายคนหนึ่ง
น้องอยู่ไหนครับน้องอยู่น้องไม่น่า
อ่า
อืมต้องหายแล้วครับเป็นเมนของ
น่าจะมีคนปล่อยอยู่เนาะ
โปรดิวเซอร์ของเรานะ นะโปสเตอร์โปสเตอร์โปสเตอร์
วอเตอร์เกือบลืม
ยับยับอ่ะห่อไม่ค่อยดีนะครับ
อันนี้ไม่มี bubble เลย
ของ Shopee เออ
ว้าวหุยสวยมาก
ว้าแต่แค่ เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยอ่ะ
มันมีกี่แบบเนี่ยมันน่าจะมีสามแบบเหมือนกันป่ะโปสเตอร์ถ้าอีกสองบอกเหมือนกันก็
จบแล้ว
ชัดเลย ชัดเลย มีลุ้นนะมีลุ้นนะ
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้อันนี้สีดูไม่เหมือน
เรียกสีโอ้
เหมือนไหม
อันนี้เป็นแนวนอนครับไม่เหมือนไม่เหมือน
เอ้ยปังนะวิอันนี้สวยเหมือนกัน
อันนี้ก็น่าจะมีสามแบบนะโปสเตอร์ เป็น bubble แบบเอาไว้ข้างในเพื่ออะไรไม่รู้ครับ โปสเตอร์ยับเลย เอ๊สีเหมือนแรกเลย
แทมอุ๊ย
โอ้ใช่แล้วครับใช่แล้วล่ะเห็นเห็นนี้รู้เลยใช่เลย
อุ๊ย อุ๊ย
แฮตทริกครับแฮตทริก
ซ้ำ นั่นแหละค่ะก็ จบไปแล้วนะคะกับการ unboxing
Guess Who ของ ITZY นะครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะฮะ JYP ฮะ ครับ
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
อันยอ
อันยอง
ง
I'm the mafia.